ความร้อนตำแหน่งถัดไปนะครับ ก็เป็นความสูญเสียที่ผนังเตาใช่ไหมครับ ก็จะมีการสูญเสียในรูปการพากับการแผ่นะครับ ในรูปการพาก็ตรงๆเลยใช่ไหม เนี่ยสัมประสิทธิ์การพาคูณพื้นที่ผิวของผนังเตาใช่ไหมครับ แล้วก็คูณ อุณหภูมิแตกต่างระหว่างผนังเตากับ อุณหภูมิแวดล้อมนะครับ ก็ตรงไปตรงมาเลย HA delta T นะครับ ส่วนการแผ่รังสีนะครับ ก็สูตรที่เราเรียนมาอีกเหมือนกันนะซิกมาคือค่า A ค่าไม่ใช่ซิกมา E epsilon นะครับ emissivity นะครับ ค่าสัมประสิทธิ์การแผ่นะครับ ก็ถ้าเป็น black body ตัวนี้ก็เป็น 1 ใช่ไหมถ้าเป็นวัสดุอื่นๆ ก็อาจจะอยู่แถวๆ.9 .8 อะไรแบบนี้นะครับซิกมานี่เป็นค่าคงที่ใช่ไหมครับ A ก็พื้นที่ผนังเตาอีกแล้วนะครับ TS ก็อุณหภูมิผนังเตานะครับ แล้วก็A ก็คืออุณหภูมิอากาศรอบๆนะครับ ก็เป็นกำลังสี่ลบกำลังสี่ ก็เนี่ยครับ part นี้เป็นการพา part นี้เป็นการแผ่นะครับ ก็ดูว่าเราต้องวัดอะไรบ้างนะครับ แน่ๆเลยต้องอุณหภูมิผิวใช่ไหมอุณหภูมิอากาศแวดล้อมใช่ไหมแล้วก็พื้นที่นะครับ อีกอันนึงจะเป็นความร้อนสูญเสียผ่านช่องเปิดนะครับ อย่างที่บอกว่ามันจะมีช่องเปิดในการเติมอากาศ ที่2ที่3เข้าไปอีกนะครับ สิ่งที่เราจะต้องรู้ก็เนี่ยครับพื้นที่ช่องเปิดแน่ๆนะครับ แล้วก็อุณหภูมิภายในเตาใช่ไหมครับ แล้วก็ความดันแตกต่างระหว่างภายในเตากับบรรยากาศนะครับ เพราะว่าสิ่งที่จะ เป็นตัวขับเคลื่อนให้เกิดอากาศวิ่งเข้าออกผ่านช่องเปิดนั่นนะก็เป็นเรื่องความแตกต่างความดันนะครับนั้นพวกนี้ก็เลยต้องไปวัดด้วยนะครับ ถ้าจะคำนวณมันก็ได้นะครับ แต่อันนี้เขาก็ทำไปเอาตัวอย่างที่เป็น ตารางมาให้ใช้ก็ง่ายขึ้นอีก เนี่ยอย่างความดันภายในเตาใช่ไหมครับ กี่มิลลิเมตรน้ำนะครับ ก็ดูไปตามนี้นะครับ คือความดันแตกต่างมันต้องนิดเดียวแหละนะ ถ้าเป็นหน่วยปาสคาลเนี่ยอาจจะอยู่แถวประมาณนี้ครับ50ปาสคาลอะไรแบบนี้นิดนิดเดียวเอง แล้วก็ต้องรู้เนี่ยครับความดันภายในเตาใช่ไหมแล้วก็อุณหภูมิของก๊าซไอเสียภายในเตานะครับ ว่าเป็นเท่าไหร่เนาะดูสเกลนะครับ แล้วก็แค่เปิดตารางครับ เปิดตารางหาเอาว่า ไอ อัตราการสูญเสียความร้อนที่หน่วยเป็นเมกะจูลต่อชั่วโมง ต่อตารางเมตรของ พื้นที่ช่องเปิดนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะประเมินได้ว่าอัตราการสูญเสียเป็นเท่าไหร่นะครับ อีกอันนึงนะครับถ้ามันเป็นเตาที่ต้องใช้น้ำระบายความร้อนนะครับ น้ำระบายความร้อนก็ นึกถึงว่ามันอาจจะต้องมี cooling tower อย่างเงี้ยนะส่งน้ำหล่อเย็นมาหล่อเย็นที่ตัวเตาใช่ไหมครับน้ำอุ่นขึ้นร้อนขึ้นก็วิ่งกลับไปที่ cooling tower ใช่ไหมสเปรย์น้ำลงมาเอาลมเป่าผ่านน้ำเย็นลงก็เอาวนกลับไปอุ่นเตาใหม่นะครับไม่ใช่อุ่น วิ่งไประบายความร้อนให้เตาใหม่นะครับ เนี่ยเราก็ไปดูตรงนี้แหละครับ MC delta T ธรรมดาเลยไปวัดอัตราการไหลของน้ำนะครับ น้ำหล่อเย็นนะครับอันนี้ก็ไปใช้นี่ครับ ultrasonic flow meter นะครับ CP น้ำนะครับแล้วก็อุณหภูมิน้ำแตกต่างระหว่างน้ำหล่อเย็นที่จ่ายไปกับรับกลับมานะครับว่ามันร้อนขึ้นเท่าไหร่ เนี่ย เราก็ประเมินได้ว่านี่แหละคือความร้อนสูญเสียทางน้ำหล่อเย็นนะครับ ในหน้างานจริงๆผมไม่เคยเห็นใครเรียกน้ำระบายความร้อนเลย เขาก็เรียกทับศัพท์กันว่าน้ำ cooling water อะไรเงี้ยนะหรือว่าเรียกว่าเป็นน้ำหล่อเย็นเงี้ยเนาะเขาไม่ค่อยเรียกน้ำระบายความร้อนเท่าไหร่ ประมาณนี้นะครับก็เป็นความสูญเสียทุกๆก้อนนะครับ ย้อนกลับไปดูไดอะแกรมอันนี้นิดนึงแล้วเดี๋ยวขอพักสัก5 นาทีนะครับ ไปดู Sankey diagram โทษนี้จะดูหน้านี้ว่าตกลงมันต้องวัดอะไรบ้างนะครับ ความร้อนขาเข้าใช่ไหม ไอตัววัตถุดิบใช่ไหมครับตัววัตถุดิบเนี่ย นะครับก็ต้องรู้ อัตราการป้อนวัตถุดิบใช่ไหมจะเป็นมวลเป็นกิโลหรือว่าเป็นตันอะไรเงี้ยนะครับต่อ1ชั่วโมงต่อ1นาทีต่ออะไรก็ว่าไปนะครับ ต้องรู้อุณหภูมิใช่ไหม แล้วก็จริงๆต้องรู้ไอ้ค่า CP ของมันด้วยอ่ะของวัสดุด้วยนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นตัวขาเข้านะครับ ขาเข้าอีกตัวก็จะเป็นกลุ่มนี้ใช่ไหม กลุ่มความร้อนที่เข้าจากเชื้อเพลิงที่เป็นก้อนใหญ่สุดใช่ไหมครับ เชื้อเพลิงก็ต้องรู้อัตราการไหลใช่ไหม รู้ค่าอุณหภูมิค่าความดันไหมแล้วก็ แน่ๆเลยก็ต้องรู้ค่าความร้อนของเชื้อเพลิงใช่ไหมครับ อากาศก็ต้องรู้อุณหภูมิรู้อัตราการไหลใช่ไหมครับ นี่ขาเข้าหมดแล้ว ขาออกต้องรู้อะไรบ้างนะ เกี่ยวกับไอเสียนะครับก้อนใหญ่สุด ก็มีอัตราการไหลใช่ไหมครับที่ต้องรู้ เปอร์เซ็นต์ออกซิเจนใช่ไหมที่ต้องรู้ อุณหภูมิใช่ไหมครับที่ต้องรู้ ใช่ไหม แล้วก็พวกนี้แหละที่เดี๋ยวจะต้องไปประเมินตามไอ้ตารางเยอะๆเมื่อกี้นะครับ ความร้อนตรงไหนอีกผนังเตาใช่ไหมครับ ผนังเตาก็ต้องรู้พื้นที่ใช่ไหม แล้วก็อุณหภูมิผิวใช่ไหมครับ รู้พื้นที่นะครับ รู้อุณหภูมิผิวนะครับ เห็นไหมครับ แล้วถ้า จะดูช่องเปิดนะครับ ถ้าจะดู heat loss ผ่าน opening หรือผ่านช่องเปิดเนี่ย ก็จะต้องรู้พื้นที่ช่องเปิดนะครับ แล้วก็ต้องรู้เนี่ยครับอุณหภูมิภายในเตาด้วยนะครับ แล้วก็ต้องรู้ความดันแตกต่างระหว่างภายในเตากับ บรรยากาศรอบๆนะครับ แล้วก็ อีก ตัวหนึ่งที่เป็น output ก็ เป็นตัว ผลิตภัณฑ์นะครับ เราก็ต้องรู้อัตราการไหลใช่ไหมครับ แล้วก็อุณหภูมิที่มันออกมาแล้วก็ตัว CP ของมันนะครับ แล้วก็มีอีกอันหนึ่งที่เขาไม่ได้แสดงก็คือน้ำหล่อเย็นใช่ไหมที่เราต้องรู้อัตราการไหล รู้อุณหภูมิน้ำเข้าออกใช่ไหมครับ จะได้ประเมินได้ว่า ไอ้น้ำหล่อเย็นอันนั้นนะเอาความร้อนจากเตาไปเท่าไหร่นะครับ โอเค ก็ดูเบาๆสบายๆหน่อยนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวกลับมาดูอีกไม่เยอะแล้วแหละ ไม่เกินสัก 20 นาทีได้มั้ง ดูมาตรการต่างๆ ที่เราจะทำได้กับเตาอุตสาหกรรมนะครับ